กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับซีรีส์รีวิวทั้งวันใช้ดีบอกต่อนะฮะสำหรับ iPhone 13 Pro Max สีทองแล้วก็ iPhone 14 Pro Max สีดำนะครับผมใส่เคสทั้ง2คู่เพราะนี่คือการใช้งานจริงประจำวันยังไงล่ะชาร์จแบตมาด้วยกัน 100% เต็มนะฮะใส่ซิม 5G ด้วยกันโปรเดียวกันอันเดียวกัน AIS เหมือนกันนะครับแล้วก็โหลดแอปเหมือนกันตั้งค่าการแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับประมาณ 5 แอปมี Google Map นะครับ Instagram Facebook แล้วก็ Business Suite นะครับ Messenger แล้วก็ Gmail นะครับเปิดแจ้งเตือนเหมือนกันทุกๆอย่างเหมือนกันเพราะเราเป็นคนเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นเครื่องออฟฟิศที่ซื้อมาสำหรับการใช้ test เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแบตเตอรี่จะเป็น 100% ทั่วไปเป๊ะๆเลยนะครับและนี่ก็คือเครื่องออฟฟิศเหมือนกันสุขภาพแบต 100% เต็มเหมือนกันทั้งคู่นะครับเรา test เราต้องเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็เราเรียนรู้งานใช้งานแบบเต็มสูบนะฮะเต็มคาราเบลเก็บเวลนะฮะ ต่อไปเราจะนำทางไปอยุธยานะครับเราจะนำทางไปโมโซโยเดียประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับดูว่าใครเปลืองกว่ากันนะครับอ่ะวางไว้ที่เดิมที่เรารักกันโอเคไป เราไปอยุธยาเราก็ต้องไปทางบางปะอินน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ
นั่นมันบางปะกง
อันนั้นบางปะกงนะฮะ มาดูจอก่อนจอเนี่ย อันนี้ตั้งแบบ auto หมดนะ จะเห็นว่าแสงผมปรับมาเต็มเท่าไหร่ ไอ้13 Pro Max มันดันลงนะครับ เนี่ยเมื่อกี้เป็น10 รอบแล้วผมก็ต้องดันขึ้นแล้วพอดันขึ้นแสงมันก็ไม่ได้ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าซอฟต์แวร์มันไปทำอะไรของมันนะฮะ ผมอัปเดตทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับตั้งค่าเหมือนกันหมด อันนี้คือความสว่างอัตโนมัตินะครับแต่เราจะเอาตามนี้แหละ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆนะว่าจะเป็นยังไงแบตตอนนี้เหลือ13 Pro Max 95 14 Pro Max 94 ประมาณนี้บางปะอิน ตอนนี้ถึงที่โมโสโยเดียแล้วนะครับแต่สิ่งที่สังเกตได้คือทั้งสองเครื่องเนี่ยนำทางมาถึงแต่ว่า iPhone 13 Pro Max เนี่ยมันจะมีอาการแบบ drop แสงหน้าจอเป็นระยะซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับฟิล์มนะครับฟิล์มเนี่ยมองต่างกันคือฟิล์มใสมันจะสว่างกว่านิดนึงฟิล์มด้านมันจะมืดกว่านิดนึงอยู่แล้วแต่ว่าการ drop ของแสงที่ผมบอกคือมัน drop แบบจอมืดไปเลยซึ่งผมเทียบกับ iPhone 13 Pro Max อีกตัวหนึ่งแล้วมันก็ประมาณนี้มันเหมือนกันอะแต่ iPhone 14 Pro Max คือดันแสงได้ค่อนข้างจะแบบดีมากนะครับจนมาถึงอะก็ iPhone 14 Pro Max เหลือ 80 นะครับ iPhone 13 Pro Max เหลือ 82 น่าจะด้วยหน้าจอด้วยที่ไม่ได้ดันสว่างเหมือน iPhone 14 Pro Max นะครับนี่คือการใช้งานนะครับค่อนข้างจะกินแบตเหมือนกันนะครับทั้ง 13 Pro Max และ 14 Pro Max นี่เรามา 1 ชั่วโมงพอดีเลยจาก 100% เต็มนะครับลดเนี่ย 80 แล้วกับ 81 ลดประมาณเกือบ 20% อ่ะ 14 Pro Max ลด 20 13 Pro Max ลด 19 อ่ะลดเยอะมากถ้าใช้ Google Map เนี่ยลดเยอะนะครับแล้วก็ความร้อนนั้นพอๆกันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ ไป ขอสัก8รูปนะครับ8รูป ดูผ่านพรีวิวแล้วคือไม่ได้เรื่องเลยครับ นี่คือระยะใกล้สุดที่ถ่ายอาหารได้ คือ ถ้าเอามือถือที่แบบถ่ายใกล้ๆได้นะครับ 14 Pro Max ไม่ผ่านเลย มันถ่ายอาหารไกลมาก เดี๋ยวดูรูปแล้วเดี๋ยวไปนั่งแต่งกันตรงนู้น อันนี้เราจะให้น้องป๊อปปี้ขยี้แม่น้องรักลองถ่ายดูนะฮะ คือแบบผู้หญิงเขาชอบมาเที่ยวคาเฟ่ก็ให้เขาถ่ายอะไรเงี้ย ดูว่าภาพจะออกเป็นยังไงนะครับ แล้วเขาจะชอบตัวไหนมากกว่ากันนะ นี่เปิดกล้องรอเลยนะฮะ ทุกอย่างจะต้องเหมือนกันนะฮะ อ่ะเป็นยังไงบ้างฮะ
ถ้าเป็น14 Pro Max จะได้ภาพที่เข้มกว่า
13 Pro Max จะละมุน
ใช่
ชอบอันไหนมากกว่า
มันจะฟุ้งๆ ถ้าเกิดว่าถ่ายพวกอาหารอ่ะจะชอบ 14 Pro Max มากกว่า
ผมชอบ 13 Pro Max ฮะ มันละมุนกว่าฮะ
อืม
ทำไมกูต้องคอย discredit 14 Pro Max อยู่ด้วยวะ ไม่รู้อ่ะ มันแทบไม่ต้องแต่งไง
แต่สีมันสดกว่า
ฮะ แล้วแต่ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะฮะ ชอบ 14 Pro Max มากกว่าเนาะถ่ายอาหาร โอเค อ่ะ ถ้าถ่ายคนชอบตัวไหน
แต่ชอบ13 Pro Max มากกว่า เพราะว่ามันดูละมุนกว่าแบบ
14 Pro Max ดูเข้มๆเนาะ
มันจะดูแบบ13 Pro Max ดูสดกว่า
มาดูการถ่ายวิดีโอนะครับ ว่าใครมันจะใกล้กว่ากัน 13 Pro Max ใกล้กว่าผมลอง นี่คือระยะที่ใกล้ของ 14 Pro Max นะครับ ประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะ 13 Pro Max ดูดิ ยังใกล้ได้อีกนะ 13 Pro Max ประมาณนี้ ใกล้กว่ากันเยอะไหม 14 Pro Max ประมาณเนี้ย 13 Pro Max ประมาณเนี้ย ห่างกันประมาณสัก 3-4 เซนประมาณนั้นได้ 4-5 เซนได้ ถ่ายตากล้อง Peach Mango Smoothie มันจะรู้สึกสดชื่น ให้ดูแสงหน้าจอนะครับ นี่ใช้จริงๆนะ เริ่มบูตมาแล้ว 14 Pro Max มันจะสว่างกว่าแบบเยอะเยอะอยู่นะนิดนึง เยอะอยู่นะนิดนึงคืออะไรวะ ก็เยอะอยู่นิดนึง แต่ 13 Pro Max มันฟิล์มด้านไง เราจะลองดูน้องป๊อปปี้ถ่ายเซลฟี่ฮะ ปกติใช้กล้อง iPhone ถ่ายบ่อยปะ
ไม่บ่อย แบบไม่ได้เซลฟี่ตัวเองบ่อยมาก เพราะว่าจะให้แบบเพื่อนถ่ายให้
ชอบกล้องอะไรมากกว่า ตอบเร็วๆฮะ คุณผู้ชมรอเร็ว
13 Pro Max ค่ะ เพราะว่ามันนวลละมุนีกว่า ดูแบบเป็นผู้หญิงใสๆ อ่อนวัยแต่โลกใบเนี้ย
และแค่เต้นสักหนึ่งบทเพลงธาตุทอง ธาตุทอง
ไม่ได้คนเยอะ
<laughs> วิดีโอกล้องหน้านะครับ 4K 30 ครับ ดูย้อนแสงนะครับ อ๋อ ย้อนแสง ตัวหนึ่งมี auto focus แบตเดี๋ยวเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้นะคะ แบต 14 Pro Max เหลือ 66% แล้วก็แบต 13 Pro Max เหลือ 68% ค่ะ
ต่างกัน 4%
2% ค่ะ
โอเค
66 กับ 68
เวลากี่โมง
ตอนนี้บ่าย 2:44 นาทีค่ะ
โอ้ ชอบถ่ายรูป 3ตอนนี้เราถ่ายรูปได้ประมาณสัก 20 นาทีนะ บ่อยครั้งเลยครับที่ 14 Pro Max อ่ะ หน้าจอมันจะสว่างดันมากๆนะครับ 13 Pro Max คือเดี๋ยวมันร้อนนิดนึงมันก็ drop จริงๆมัน drop ทั้งคู่ 14 Pro Max เดี๋ยวร้อนแล้วก็ drop นะครับ แต่ว่าความนานเนี่ยเหมือน 14 Pro Max กลางแจ้งมันจะเห็นได้ชัดกว่า เพราะว่าหน้าจอมันสว่างกันด้วยนะครับ เครื่องนี้ร้อนพอๆกัน เมื่อกี้ผมไปอูจิมาในห้องน้ำมันผมก็เอาไปนั่งเล่น 10 นาที 13 Pro Max ร้อนกว่านิดนึง 5G ก็จับพอๆกันเลยตอนนี้ 13 Pro Max แบตเหลือ 66 14 Pro Max เหลือ 64 อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปอีกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูกันว่ารูปเป็นยังไง วิดีโอกล้องหลังนะครับ 4K 30 ทั้งคู่เลย บ๊ายบาย ดู ซูม 3 อ่ะ ultra wide ย้อนแสง กำลังจะไปแล้ว ดูสีแดงสีอะไรนะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาครับเราจะมากินข้าวเวลาบ่าย 3:56 นาทีนะครับแบตของเราก็เมื่อกี้ตอนอยู่ร้านก็เล่นโซเชียลอะไรพร้อมกันนะครับแบต 13 Pro Max อยู่ที่ 60 ครับ 14 Pro Max อยู่ที่ 56 นะครับผมว่า 13 Pro Max เนี่ยที่มันไม่ค่อยลดเพราะว่าแสงหน้าจอด้วยอันนี้คือการใช้งานประจำวันนะจริงแล้วมันควรจะเท่าๆกันแหละ ตอนนี้เวลา 16.27 นะครับ เดี๋ยวนำทางกลับแล้วเดี๋ยวไปไหนต่อก็ว่ากัน ตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มละ ตอนนี้นำทางมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แบตของ iPhone 13 Pro Max เหลือ 50 14 Pro Max เหลือ 48 ผมจะปิดแมปของทั้งสองนะครับ เพราะว่านำไปประมาณครึ่งชั่วโมงละ เดี๋ยวมันไม่พอนะครับ เอาเป็นว่าถ้าวันหนึ่งคุณใช้การนำทางประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงนะครับ อันเนี้ย2ชั่วโมง แบต iPhone 13 Pro Max เหลือ 50 14 Pro Max เหลือ 47 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนถึงกรุงเทพนะครับว่าใช้อะไรต่อนะ ประมาณนี้เราก็จะปิดจอไปเลย โอเค ถึงบ้านได้ประมาณ 3 นาทีนะฮะซักผ้าต่อผ้ามันเปื้อนนะฮะ ก็เลยมาแช่ไฮเตอร์นะฮะ สปอนเซอร์ไฮเตอร์เข้าด้วยก็ได้นะฮะ ตอนนี้แบต 13 Pro Max เหลือ 48 ครับ 14 Pro Max เหลือ 46 ใกล้เคียงกันมากนะครับ ในระยะยาว 14 Pro Max เนี่ยผมว่าน่าจะอึดกว่าหน่อยๆแหละเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปอัดวิดีโอประมาณ 1 ชั่วโมงเผื่อหลายๆท่านใช้อัดวิดีโอแล้วก็ test คะแนนอะไรก็ว่าไปนะฮะ แต่ตอนนี้ขอหมักผ้าก่อนกับไฮเตอร์นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราจะถ่ายแบบวิดีโอ 4K 30 เฟรมเป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ แบต 13 Pro Max 48 14 Pro Max 45 มาดูว่า 1 ชั่วโมง มันจะกินเท่าไหร่ ที่ผมต้องตั้งตรงนี้เพราะว่าผมจะใช้ชีวิตเดินไปเดินมาด้วย ให้มันจับโฟกัสอะไรพวกนี้นะครับ ตั้งถ่ายทิ้งไว้เฉยๆ มันไม่ได้ทดสอบอะไรนะ ลำบากลำบนนะฮะคุณผู้ชม โอเค Very good 1 ชั่วโมงแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห เมื่อกี้เราอัดวิดีโอไป 1 ชั่วโมงนะครับ 1 นาที สรุปว่า iPhone 13 Pro Max เหลือ 27% นะครับ iPhone 14 Pro Max เหลือ 22% นะครับ ห่างกัน 5% นะครับ นี่อัดวิดีโอประมาณ 1 ชั่วโมงนะ ไม่รู้ว่าระบบอะไรมันทำงานหนักอะโฟกัสหรือเปล่า แต่ว่าผมก็ทำเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้ และนี่คือเวลา 3 ทุ่ม 25 ครับ แบต iPhone 13 Pro Max อยู่ที่ 25 นะครับ 14 Pro Max อยู่ที่ 19 นะครับ อยู่ที่ Central Village Outlet สุวรรณภูมิ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปข้างในกันครับ ก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปนะ เราเดินผ่านร้านลาวยวน เราก็ต้องมากินกันก่อนนะกองทัพต้องเดินด้วยท้อง แต่ผมจะบอกว่าที่ผมกินลาวยวนเพราะผมดูรายการ SET แตกมานะครับ ผมชอบแนวคิดแกแต่กินบ่อยกินบ่อยเราจะลองถ่ายอาหารกับสภาวะแสงเหลือง ถ่ายกล้องหน้าดีกว่า โอ้โคตรเท่เลยคุณผู้ชม ปลาส้มปลาส้มแถวนครพนมเขาจะชอบกินนะครับ นครพนมมุกดาหารทำอร่อยเขาทำเอง เราจะถ่ายมาโครแบบอัตโนมัติดูนะ ไม่ได้บังคับเลยนะ ให้ดูไฮไลท์ของข้าว แล้วก็ดูเอาเองนะฮะสำหรับวันนี้ผมจะกินข้าวกันก่อน นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน จากที่เราแซบนัวกันจากลาวยวนเมื่อกี้ เราจะมาถ่ายแสงยากๆว่าเป็นยังไง โดยถ่ายจากหน้าผมก่อนนะครับ โอ้โห พอแสงยากๆนี่ดีทั้งคู่เลยอ่ะ แต่สิวก็ยังอยู่นะฮะ ถ้าภาพบุคคลนี่ 14 Pro Max เก็บรายละเอียดจะดีกว่านะ อ่ะ เดี๋ยวผมถ่าย น้องป๊อปปี้ขยี้แม่มังลักนะฮะ test วิดีโอ 4K 30 Ultra Wide Ultra Wide แสงน้อย มืดๆ แสงน้อยๆนะฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับว่าใครน้อยกว่ากันนะครับ อ่ะไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์นี่ 14 Pro Max น่าจะเก็บได้เร็วนะฮะ ฟึบ ใกล้เคียงนะ คูณ3คูณ9วิดีโอนี่ผมว่าไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะ ดูป้ายดิ ทดสอบเสียงนะครับ ดูฮะ สวยงาม ความชัด Ultra Wide Ultra Wide เหมือน 14 Pro Max เนี่ยจะคมกว่านะ อ้าวเขาปิดแล้วฮะ เอายังฮะ ซูม
I feel good, you look great. I like.
นี่เป็นรูปภาพโหมดกลางคืน น่าจะเป็นรูปสุดท้ายแหละ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว เข้ากันเป๊ะ โหโหมดภาพยนตร์ฮะ Full HD กับ 4K <laughs> โอเคฮะ ระหว่างนี้เราก็กำลังเดินกลับนะครับ เดินกลับเขาปิดกันหมดแล้ว นี่เป็นเวลาเท่าไหร่ครับ น้องป๊อปปี้
4 ทุ่มค่ะ
4 ทุ่มค่ะ 14 Pro Max ดีกว่านะ ถ้าเป็นโหมดเนี่ยครับ เพราะว่ามันได้ถึง 4K
โอ้ my god อันนี้ก็คือ ย้อนแสง ย้อนแสง กับตามแสง เลือกง่ายมากค่ะ ขอเลือก 14 Pro Max
14 Pro Max เหรอ
Yeah เลือกง่ายมาก ถ้าเกิดเป็นวิดีโอ
จริงเหรอ ไปดูในคอมก่อนคุณอ่ะ
อ่ะ ดู
มันจ้าซะเหลือเกิน
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวดูย้อนแสง
ตาจะแตกแล้ว
ย้อนแสงก็ 14 Pro Max
ทำไมหาตอนเช้า 13 Pro Max ดีกว่า และสิ่งที่ไม่คาดคิดครับกระเป๋าเดินทางไซส์กลางครับกับผ้าปูที่นอน <laughs> กลับมาถ่ายรูปนะคุณผู้ชมแต่ว่าจะมีร้านหนึ่งชื่อว่า Home and Living นะครับเป็นร้านของโรบินสันกับเซ็นทรัลอ่ะเขาจะเอาของมาเซลล์ก็คือของแบบราคาคุ้มมากอ่ะก็คือไม่ได้กะจะซื้อเลยเดินเข้าไปพี่เขาขายเก่งของมันเหลือใบสุดท้ายกูได้เลย กลับบ้านกันครับคุณผู้ชม อย่าลืมมาอุดหนุนเขานี่เขาเก็บให้ผมนะฮะกลับบ้านเกือบลืมสรุปผลประกอบการนะครับผลประกอบการก็คือ iPhone 13 Pro Max อยู่ที่ 14% นะครับ iPhone 14 Pro Max อยู่ที่ 5% ถ้าใช้ชีวิตประจำวันจริงๆ เปิด 5G จริงๆ นะครับ ผมว่า iPhone 13 Pro Max อึดกว่านะ ใช้อย่างนี้นะ แต่ว่าดูฮะการจับ 5G ของ iPhone 14 Pro Max จับได้ แต่จริงๆ มันจับสลับกันอยู่แล้วไอ้2ตัวนี้นะครับ ต่างกัน 9% แต่ทีนี้เราจะกลับบ้านไปแล้วก็ให้มันนอนไปว่ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกันที่บ้านอีกทีว่าเราเล่นอะไรไปบ้างนะ แต่ว่า ตอนนี้มัน วังเวงอะฮะ เรากลับบ้านกันดีกว่าฮะ เอาละครับมาสรุปกันครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max และ iPhone 14 Pro Max เมื่อกี้ผมทำ iPhone 13 Pro Max ตกใส่ตะตุ่มเท้าโอ้โหโคตรปวดฮะพับไประยะหนึ่งนะก็มาสรุปได้ จริงๆแล้วจริงผมจะนอนสักคืนหนึ่งนะครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาดูแต่ว่า Apple iPhone 14 Pro Max ไม่น่ารอดละมันเหลือ 4% นะครับ เอางี้ผมสรุปให้แล้วกันว่า iPhone 13 Pro Max ตอนนี้เหลือ 12% นะครับ iPhone 14 Pro Max ตอนนี้เหลือ 4% นะครับห่างกัน 8% ทีนี้หลายท่านอาจจะค้างแคงใจสงสัยว่าเอ้ยมันแบตมันต่างกันจริงๆแล้วผมให้ iPhone 13 Pro Max อึดกว่านิดหน่อย นิดเดียวเท่านั้นนะครับ คือถ้าวันหนึ่งใช้กล้องเยอะๆเนี่ยผมว่า iPhone 14 Pro Max เนี่ยจากการที่ทดลองถ่ายวิดีโอนะในระยะเวลานานๆเนี่ยมันจะลดเยอะเพราะว่า1เซนเซอร์มันมีคุณภาพสูงนะครับเซนเซอร์มันใหญ่มันอะไรพวกนี้นะครับมันใช้พลังงานเยอะ แต่ว่าบางคนไม่ได้ถ่ายวิดีโอไง1วันไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยก็ถ่ายเล็กๆน้อยๆนะครับแต่นี่คือ test ให้ดูเท่ากันเนาะแล้วก็การใช้งาน 5G นะครับ iPhone 14 Pro Max ไม่ได้อึดกับ iPhone 13 Pro Max สักเท่าไหร่นะครับคือจากที่ test ดูการนำทางสรุปออกมาเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้อึดกว่ากันเท่าไหร่คือพอๆกันเลยนะครับเดี๋ยวมีตัวเลขสรุปขึ้นมาว่าการนำทาง 2 ชั่วโมงเนี่ยมันใช้แบตไปเท่าไหร่สำหรับ 2 เครื่องนี้นะครับแล้วก็เล่นโซเชียลอะไรเนี่ยเหมือนกันเลยแต่ว่า iPhone 14 Pro Max เนี่ยผมจะมีตัว KBank เอาไว้สแกนจ่ายวันนี้สแกนจ่ายไป 2 รอบนะครับเข้าคาเฟ่แล้วก็จ่ายค่ากระเป๋าเดินทางที่ได้กันมาเมื่อกี้มันก็เกิดอาการแบบเฮ้ยมันอาจจะไม่เท่ากันอ่ะเดี๋ยวผมเปิดนี่ให้ดูแบตเตอรี่นะครับเนี่ยมันคือแบตเตอรี่มันคือการใช้อ่ะให้คุณดูปึ๊บเห็นไหมว่ากล้องเนี่ยมันจะเป็น 46 กับ 49% นะครับ 46% คือ iPhone 13 Pro Max 49% คือ iPhone 14 Pro Max นะครับทั้งที่จริงแล้วเราใช้เท่ากันเลย แต่ว่ามันกินพลังงานมากกว่านะครับ Facebook เนี่ยอยู่ที่ 6% เท่ากันเห็นไหม Facebook อ่ะอยู่ 6% เท่ากันนี่มันก็จะมีแอปยิบย่อยนะครับ YouTube 13 Pro Max 7 นะครับ ของ 14 Pro Max จะเป็น 2 นะครับ แต่ว่าที่ผมเล่น YouTube เยอะกว่านิดนึง นิดเดียวนะครับ เพราะว่า 14 Pro Max เนี่ยผมใช้ K Plus ไป 2 นะครับ แล้วก็ต่างๆนานาเนี่ยมันจะถัวๆกันพอๆกันนะฮะ Instagram 1 เท่ากันนะครับ Messenger 1 เท่ากันนะครับ อะไรพวกเนี้ย Google Map เนี่ย 13 Pro Max 28 นะครับ 14 Pro Max 30% เห็นไหมคือมันจะกินแบตมากกว่าประมาณ 2%น่ะเปิดเท่ากัน ประมาณนี้ก็ให้ดู iPhone 13 Pro Max นะครับ ด้านนี้ด้านซ้าย หน้าจอเปิด 5 ชั่วโมง 46 นะครับ 14 Pro Max หน้าจอเปิด 5 ชั่วโมง 9 นาทีนะครับ ก็ประมาณนี้ผมว่า iPhone 13 Pro Max เนี่ยแบตอึดกว่าหน่อยนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้งานกล้องเยอะๆเนี่ย 13 Pro Max จะแบตอึดกว่าอีกระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าทั้งสองนี่จริงๆ แล้วถ้ามันถัวๆกันเนี่ยแบตมันจะอึดพอๆกันนะครับ รูปภาพนู่นนี่นั่นคุณดูเอาแล้วกันนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ 13 Pro Max ไม่มี 14 Pro Max มีเช่น Auto Focus กล้องหน้านะครับ Action Mode 4K HDR ถ่ายวิวอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น Dynamic Island ที่มีขึ้นมานะครับ นั่นนู่นนี่นี่นู่นนั่นนะครับ แล้วก็การจัดการแสงหน้าจอนู่นนี่นั่นนะครับ สว่างกว่า โดยรวมวันนี้ใช้มาหนักจริงๆนะครับ ใช้มาหนักจริงๆ บางคนไม่ได้ถ่ายรูปหนักขนาดนี้ อันนี้คือวันแบบ holiday เลย คือไปเที่ยวคาเฟ่ตอนมืดเดินช้อปปิ้งต่ออะไรเงี้ยนะ ก็ถ่ายข้าวถ่ายอะไร เท่าที่จำเป็นวันหนึ่งอ่ะ ไม่ถึง100รูปอ่ะ2 4 6 8 ประมาณ 7-80 นะฮะ รวมวิดีโอประมาณนี้นะครับ จริงๆ ถ้าคุณผู้หญิงน่าจะถ่ายรูปเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าคุณถ่ายมา100รูปคุณคัดได้รูปเดียว คุณลงอินสตาแกรมนะฮะ อันนี้เราถ่ายประมาณ 80 รูปก็เยอะอยู่นะ ไปเที่ยว ผมว่าชีวิตผมก็ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นมากนักนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ iPhone 14 Pro Max และ iPhone 13 Pro Max นะครับสำหรับการรีวิวทั้งวันการใช้งาน สวัสดีไปแล้วครับ สวัสดีครับ